สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตรงกับวันศุกร์แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นต่างวัยนะครับ ระหว่างนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งกับพระเอกมาดละมุน มากความสามารถนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณแอปทักษอร ภักสุขเจริญ กับคุณนนกุลชานนท์สันติณธรกุลนะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคน อีกสักครั้งเพื่อเป็นการอัปเดตในช่วงปัจจุบันนะครับผู้นี้คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้เมื่อ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนจะดำเนินไปในทิศทางใด ในช่วงปัจจุบัน เรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ สิบ กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมา ผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าคู่นี้จะเป็นคู่จิ้นก็ได้นะครับ คู่จริงก็ดี ในดวงชะตาของทั้งสองคนมีความลงตัวยิ่งแบบไม่น่าเชื่อ และให้จับตา คู่นี้ ให้ดีห้ามกระพริบตานะครับ วันเวลาผันผ่าน เอฟ ซี ขอมาเพื่อให้อัปเดตในช่วงวันเวลาปัจจุบันนะครับ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การสูญเสียครั้งใหญ่ของคุณแอปทักษอรโดยคุณพ่อได้ต่อสู้กับโรคร้ายมายาวนานนะครับ และได้สิ้นสุดลง หลายคนได้ให้กำลังใจอันยิ่งใหญ่จากผู้ใหญ่นะครับ เพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการ ที่หยิบยื่นให้กับนางเอกสาวและครอบครัวนะครับ โดยมีอดีตสามีคุณสงกรานต์เตชะณรงค์และครอบครัวแม้ว่าจะหย่าร้างกันไป แต่มิตรภาพที่ดียังมีให้กันนะครับ ช่วยดูแลงานศพคุณพ่อคุณแอปทุกวันนะครับ อีกคนที่น่าชื่นชมก็คือคุณนนกุลชานนท์ ที่มาร่วมงานช่วยดูแลคุณแอปทักษอรตั้งแต่เช้าจนจบงานนะครับ และมาทุกวัน ตั้งแต่วันแรกจนเสร็จพิธีด้วยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ แม่หมีพัญญาคุณพ่อของคุณแอปทักษอรได้โพสต์ภาพกับคุณนนกุลและคุณทิมพิธาโดยเขียนแคปชั่นว่าช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิดภาคสอง และมีติดแฮชแท็กนะครับ ที่ว่าว่าที่ทำไม มีสองคนนะครับ คุณแอปทักษอรนะครับ กล่าวอะไรคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายได้โพสต์คลิปความทรงจำของตัวเองกับคุณพ่อซึ่งเป็นคลิปดังกล่าวนั้นเป็นฝีมือของคุณนนกุล คุณแอปยังได้เขียนข้อความอะไรคุณพ่อและลงท้ายขอบคุณคุณนนกุล ด้วย เลยทำให้หลายคนยิ่งจับตามองนะครับแอบลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนกันหนักเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับคุณนนกุลเกิดวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าตรงกับวันพฤหัสบดีแรมหกค่ำเดือนเจ็ดปีชวดอายุปัจจุบันคือยี่สิบเจ็ดปีสี่เดือนกับเจ็ดวันย่างยี่สิบแปดนะครับคุณแอฟทักษอรนั้นเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามตรงกับวันจันทร์แรมสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีวอกอายุปัจจุบันคือสี่สิบสองปีสิบเอ็ดเดือนสิบเจ็ดวันย่างสี่สิบสามปีนะครับ เรามาโฟกัสกับเรื่องความรักคู่ครองของทั้งสองคนกันเลยแล้วกันนะครับวันเกิดคุณนนกุลเกิดวันพฤหัสคุณแอฟเกิดวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่าปึกแผ่นมั่นคงนะครับเดือนเกิดคุณนนกุลมีดาวเสาร์กุมนะครับคุณแอฟมีดาวพุธกุมในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่สมพล คู่สมพลนั้นแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังความมั่นคงครอบครัวพันธุนะครับ คุณนนกุลมีความไม่สมบูรณ์ด้วยพันธุไปกระทบอุตสาหะในทางทักษะมีราหูเกาะนะครับคุณแอฟนั้นค่อนข้างดีด้วยจุดนี้เป็นสีในทางทักษะความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณนนกุลจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับด้วยพันธุเป็นมนตรีในทางทักษะและเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวพุธนะครับคุณแอฟ จุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นมูละในทางทักษะแปลว่ามั่นคงส่วนข้อเสียไปกระทบหมาบาทอาจมีปัญหาให้ต้องแก้ไขนะครับความเป็นคู่ครองปัตตนิคุณนนกุลในดวงชะตาจะได้คู่มีตำหนิด้วยปัตตนิไปกระทบหินะคู่นั้นจะเป็นคู่ที่มีเกียรติและมีฐานะอยู่บนฐานสิบสี่จักรพรรดินะครับคุณแอฟทักษอรนั้นในดวงชะตาจะได้คู่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะครับด้วยปัตตนิไปกระทบหินะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติหรือมีทรัพย์ด้วยปัตตนิซ้อนด้วยสุภะกระทบสุภะนะครับจะมีการแต่งงาน มากกว่าหนึ่งครั้งซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคนะครับ เดี๋ยวมาดูสมพงษ์คู่กันในดวงชะตาของทั้งสองคน คู่วันเกิดนั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุแปลว่าปึกแผ่นมั่นคงดีมากนะครับเดือนเกิดเป็นคู่สมพลรวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังก็ถือว่าดีส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันความมั่นคงครอบครัวคุณแอฟดูจะมีภาษีมากกว่านิดหนึ่งความมั่นคงคู่ดีเสียพอๆกันทั้งสองคนนะครับความเป็นคู่ครองคุณนนกุลพื้นดวงชะตาจะได้คู่มีตำหนิมีเกียรติและมีฐานะคุณแอฟจะได้คู่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีเกียรติมีฐานะเหมือนกันทั้งสองคนในดวงชะตาคุณนนกุลช่วงอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดคือราวมินาหกหกถึงมินาหกเจ็ด เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีความชัดเจนมากนะครับด้วยปัตตานีเป็นสีในทางทักษะในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรช่วงอายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสามคือราวตุลาหกห้าถึงตุลาหกหกช่วงนี้เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามถือว่าไม่โดดเด่นนะครับ แต่ถ้าว่านะครับดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรนั้นช่วงอายุ สี่สิบสาม ย่าง สี่สิบสี่ คือราวตุลาหกหกนี้แหละฮะถึงตุลาหกเจ็ดเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีความชัดเจนยิ่งด้วยปัตตานีเป็นสีในทางทักษาวิเคราะห์โดยภาพรวมต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคู่นี้คู่วันเกิด และคู่เดือนเกิดต้องถือว่ามีความลงตัวกันยิ่งนะครับส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันความมั่นคงคู่ความมั่นคงครอบครัวดีเสียพอๆกันทั้งสองคนที่สำคัญในดวงชะตาของทั้งสองคนจะได้คู่มีตำหนิโดยเฉพาะในดวงชะตาของคุณนนกุลนั้นชัดเจนนะครับในดวงชะตาของคุณนนกุลเหมือนจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตอยู่แล้วนะครับช่วงอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดนี่แหละ ในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรจะมีความชัดเจนหลังจากตุลาหกหกนี้ไปจนถึงตุลาหกเจ็ดคือช่วงอายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่นะครับอย่างที่เคยวิเคราะห์ไว้เมื่อสิบกรกฎาคมหกหกที่ผ่านมาว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นก็ดีนะครับเป็นคู่จริงก็ได้นะครับและให้จับตาดูคู่นี้ ห้ามกระพริบตานะครับณปัจจุบันเมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าเหมือนในดวงชะตาของคุณนนกุลจะมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรักคู่ของส่วนคุณแอฟทักษอรจะมีความชัดเจนหลังจากตุลาหกหกไปจนถึงตุลาคมหกเจ็ดคู่นี้มีความลงตัวยิ่งไม่ว่าจะเป็นคู่วันเกิดคู่เดือนเกิดความเป็นคู่ครองจุดด้อยจุดเด่นถือว่ามีความลงตัว ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแม้อายุทั้งสองคนจะห่างกันแต่ดูเหมือนว่าหัวใจจะอยู่ใกล้ๆกันยังไงไม่รู้นะครับ เหมือนว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขอะไรประมาณนั้น ให้จับตาดูให้ดีนะครับโดยเฉพาะในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรหลังจากตุลาหกหก นี้ไปนะครับอาจมีการเปิดตัวคนรู้ใจ แต่ทว่าจะใช่คุณนนกุลหรือไม่หรืออาจจะมีการแซงโค้งจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบคุณทิมพิธา ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับอย่างไรก็อย่างไรก็ดีนะครับอยากให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ของทั้งสองท่านนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจ การลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกิดทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นนะครับไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้ เก้าเก้า เก้าเก้าหก นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวง แล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับ หรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับ ซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากเกือบสามร้อยคู่นะครับ เลือกคู่ที่ชอบ ตามอัธยาศัยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ